สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูรุ่งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ม.2 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ นักเรียนทราบกันดีแล้วนะคะว่าร่างกายของมนุษย์มีกลไกต่างๆที่ซับซ้อน ร่างกายต้องการพลังงานเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต พลังงานเหล่านี้ได้จากการเผาผลาญอาหารที่รับประทานเข้าไปโดยอาศัยแก๊สออกซิเจน ในกระบวนการนี้ทำให้เกิดของเสียที่ไม่มีประโยชน์ในร่างกาย และบางชนิดอาจเป็นพิษต่อร่างกาย ของเสียที่เกิดได้แก่ น้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และยูเรีย ของเสียเหล่านั้นถูกขับออกจากร่างกายทางอวัยวะต่างๆ ระบบการขับของเสียของร่างกายนี้เราจะเรียกว่าระบบขับถ่าย ต่อไปเรามาดูความสำคัญของระบบขับถ่ายนะคะ ว่าระบบขับถ่ายมีความสำคัญอย่างไร 1. ควบคุมความเป็นกรดต่างๆของร่างกายให้เหมาะสม 2. ควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้สมบูรณ์ 3. ควบคุมปริมาณสารพิษที่มีต่อร่างกาย และ 4. ควบคุมปริมาณสารอื่นๆที่มีมากเกินความต้องการของร่างกายค่ะ เรามาดูระบบขับถ่ายของสัตว์กันก่อนนะคะ เริ่มจากพาราเนเลีย พาราเนเลียนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว อวัยวะที่ใช้ขับถ่ายเรียกว่า flame cell ซึ่งเป็นท่อกระจายอยู่ทั้งสองข้างลำตัว และมีรูขับของเสียออกข้างลำตัว ดังภาพนะคะ ต่อไป ไส้เดือนดิน ไส้เดือนดินใช้เนฟริเดียมนะคะ รับของเสียที่มาตามท่อ และมีท่อเป็นรูเปิดออกข้างๆลำตัว ซึ่งจะใช้เนฟริเดียมในการขับถ่ายของเสียนะคะ ดังภาพค่ะ ต่อไป แมลง แมลงนะคะจะใช้ท่อมันพิเกียน ซึ่งเป็นท่อขนาดเล็กจำนวนมากที่มีอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้ ทำหน้าที่ดูดซึมของเสียจากเลือด ส่งต่อไปยังทางเดินอาหาร และขับออกทางช่องทวารหนักค่ะ ดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ปลาค่ะ ซึ่งปลาเนี่ยจะมีอวัยวะขับถ่ายของเสียก็คือไต อยู่ภายในช่องท้องค่อนไปทางด้านบนของลำตัว ของเสียที่ถูกส่งมาจากไตจะถูกส่งต่อไปยังกระเพาะปัสสาวะ และขับออกทางร่างกายทางช่องทวารหนักค่ะ ดังภาพค่ะ ต่อมาเรามาดูระบบขับถ่ายของมนุษย์กันบ้างนะคะ ว่าระบบขับถ่ายของมนุษย์จะมีความแตกต่างจากระบบขับถ่ายของสัตว์อย่างไร เริ่มจากไต ไตทำหน้าที่กรองของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการ รวมทั้งช่วยรักษาสมดุลของน้ำ แร่ธาตุ และสารบางชนิด ภายในไตประกอบไปด้วยหน่วยไต ซึ่งทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด เลือดที่มีออกซิเจนสูงเข้าสู่ไตทางหลอดเลือดแดง ซึ่งสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น น้ำ กลูโคส จะถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดฝอย แล้วลำเลียงเข้าสู่หัวใจทางหลอดเลือดดำ ของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการ จะสลายเป็นปัสสาวะ ลำเลียงไปยังกระเพาะปัสสาวะ เพื่อรอการขับถ่าย ดังภาพค่ะ ระบบขับถ่ายอีกหนึ่งระบบนะคะ นั่นก็คือผิวหนัง ของเสียที่ขับออกทางผิวหนังจะอยู่ในรูปของของเหลว เรียกว่าเหงื่อ ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำและเกลือแร่ เหงื่อจะถูกขับออกตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ใต้รักแร้ แผ่นหลัง ในแต่ละวันร่างกายสูญเสียน้ำในรูปของเหงื่อประมาณ 500 ถึง 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังภาพ ปอด ปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งจะเกิดขึ้นที่ถุงลมในปอด เรามาดูปริมาณแก๊สต่างๆ และไอน้ำในการหายใจเข้าและหายใจออกกันค่ะ 1. แก๊สออกซิเจน เมื่อเราหายใจเข้าจะมีแก๊สออกซิเจนประมาณ 21% และเมื่อเราหายใจออกจะมีแก๊สออกซิเจนประมาณ 17% 2. คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อเราหายใจเข้านะคะ จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 0.04% เข้าไปในร่างกาย และหายใจออกจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาประมาณ 4% 3. ไนโตรเจน ไนโตรเจนนะคะ เมื่อเราหายใจเข้าจะมีไนโตรเจนประมาณ 79% และหายใจออกก็จะมีแก๊สไนโตรเจนออกมาประมาณ 79% เช่นเดียวกันค่ะ 4. ไอน้ำ ไอน้ำนะคะ เวลาเราหายใจเข้าเนี่ย ไอน้ำจะไม่คงที่ แต่เวลาเราหายใจออกเนี่ย ไอน้ำจะมีความอิ่มตัว นั่นหมายความว่า เวลาเราหายใจออกทุกครั้งจะมีไอน้ำที่มีปริมาณเท่าๆกันออกมา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพลังงานความร้อนในร่างกายของเราด้วยนะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไมแก๊สไนโตรเจน เวลาเราหายใจเข้าเนี่ยกับหายใจออกถึงมีปริมาณเท่ากัน นั่นหมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถใช้ไนโตรเจนในรูปแบบของแก๊สได้นะคะ สุดท้ายนะคะ ระบบขับถ่ายของเสีย ลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ อาหารที่ผ่านกระบวนการย่อยอาหาร จะถูกส่งต่อมาสะสมที่ลำไส้ใหญ่ในรูปของกากอาหาร ตลอดระยะเวลาในการเคลื่อนที่ของอาหาร จะมีการดูดซึมน้ำและสารอาหารกลับคืนสู่ร่างกาย ส่วนกากที่เหลือจากการย่อยคืออุจจาระ ซึ่งจะถูกขับออกทางทวารหนักนั่นเองนะคะ ดังภาพค่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนที่ช่วยในระบบขับถ่ายกันนะคะ 1. เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม เคี้ยวอาหารให้ละเอียด 2. รับประทานอาหารที่มีกากใย เช่น ผัก ผลไม้ 3. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการ และ 4. ขับถ่ายให้เป็นเวลาค่ะ เราเดินทางมาถึงสไลด์สุดท้ายกันแล้วนะคะนักเรียน สรุปทบทวนระบบขับถ่าย ระบบขับถ่ายเป็นระบบกำจัดของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกนอกร่างกาย เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ ยูเรีย แอมโมเนีย เป็นต้น พลานาเลีย อวัยวะขับถ่ายเรียกว่าเฟลมเซลล์ ไส้เดือนดิน มีอวัยวะขับถ่ายเรียกว่าเนฟริเดียม แมลงใช้ท่อมัลพิเกียนทำหน้าที่ดูดซึมของเสียออกจากเลือด ส่งต่อไปยังทางเดินอาหาร และขับออกทางช่องทวารหนัก ปลา มีอวัยวะขับถ่ายคือไต ระบบขับถ่ายของเสียของมนุษย์ ประกอบไปด้วย ระบบขับถ่ายของเสียทางไต ระบบขับถ่ายของเสียทางผิวหนัง ระบบขับถ่ายของเสียทางลำไส้ใหญ่ และระบบขับถ่ายของเสียทางปอด นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย